ยายของหลานใจดีเป็นที่หนึ่ง เป็นที่พึ่งยิ่งใหญ่หาใดเหมือน คอยชี้แนะชี้นำคอยพร่ำเตือน อยู่เป็นเพื่อนให้อาศัยเมื่อภัยมา คอยป้อนข้าวป้อนน้ำยามเจ็บไข้ คอยปลอบใจดูแลแก้ปัญหา ยามลำบากขัดสนจนเงินตรา ได้พึ่งพายายช่วยด้วยจริงใจ บัดนี้ยายล่วงลับดับขันธ์แล้ว ไร้วี่แววลูกหลานไม่รู้ยายอยู่ไหน เห็นเพียงร่างที่รอเข้าเมรุเตาไฟ ส่วนตัวจริงยายไปอยู่ไหนกัน ยิ่งคิดไปใจหายอาลัยรัก สุดจะหักห้ามใจไม่โศกสัน เพราะไม่อาจช่วยยายฟื้นคืนชีวัน ปรับทุกข์กันสุดจะฝืนกลืนน้ำตา จึงก้มกราบประนมกรวิงวอนฟ้า เทพเทวาบนสวรรค์แดนหรรษา โปรดมารับยายกลับไปเทวา เป็นนางฟ้าเสวยสุขให้แสนนาน ลูกหลานอยู่ข้างหลังขอตั้งจิต น้อมอุทิศกุศลไปให้ไพศาล ส่งถึงยายผู้ดับขันธ์เมื่อวันวาน จงพบพานแต่ความสุขทุกคืนวัน ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นไปจากทุกข์ ได้ถึงสุขปริเปรมเกษมสันต์ มีสุขแล้วสุขยิ่งขึ้นทุกคืนวัน ตราบนิรันดร์ในภพใหม่ชาติใหม่เทอญ ไม่มีแล้วยายจ๋าอาขยาน กล่อมลูกหลานพาอ่านเขียนหนังสือ ไม่มีแล้วคำกลอนสอนฝึกปรือ อยากให้รู้ยายคือต้นแบบครู คิดถึงตอนยังเล็ก หลานเด็กมาก ชอบตำหมากถามยายเคี้ยวไหวไหม ยายบอกพอ หลานรอ ห่อพลูไว้ ยายเคี้ยวไวเหมือนรู้ใจเจตจำนง มาหายายทุกครามีความหวัง หลานอยากฟังเสียงหวานชวนให้หลง บทร้อยแก้วร้อยกองคล้องบรรจง หลานขอส่งบทประพันธ์คำกลอนให้ไปถึงยาย แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเมียวเมียวเดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขาน่าเอ็นดู รู้จักเอารักให้ก่อตั้ง ค่ำค่ำช้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ย ด้วยความเคารพรักและอาลัยยิ่งจากหลานยาย